สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะครับ พบกันนี้แล้วครับวันนี้มาปลูกมะพร้าวนะครับมะพร้าวอยู่ที่ไร่ ยางพารานะครับซึ่งผสมด้วย ไม้ป่านะครับ วันนี้เราจะเอาไม้ มะพร้าวนะครับมาปลูกนะครับมะพร้าว เป็นมะพร้าวกะทินะครับมะพร้าวใหญ่นะครับต้นใหญ่พริกแกงทำแกงนะครับ อ่า อ่า มะพร้าวต้นนี้นะครับเป็นมะพร้าวที่ ได้ล้อมมาจากข้างบ้านนะครับเพราะว่าเราเอาไว้นานนะครับไว้นาน ไม่ได้ ไม่ได้ ปลูกสักทีจนว่า โตขนาดนี้นะครับผมก็ล้อมมานะครับ แล้วผมจะพาเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชม ไปปลูกนะครับ ปลูก รอบ เขตแดนนะครับห่างออกจากเขตแดนประมาณ สามเมตรนะครับ แต่ว่าดินเขตแดนได้ ได้ผุพังเพราะได้พังทลายเพราะว่าเขามีการลอก ลอกสระนะครับข้างกันเลย อ่าก็เหลือเงินนิดเดียวเองเหลือสองเมตรห้าสิบนะครับจากเขตแดนนะครับทีนี้ผมจะพาไปปลูกนะครับ ผมได้เตรียมหลุมความกว้างของหลุมนะครับเดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูมีต้นมะพร้าวอะไรบ้างครับ มีต้นมะพร้าว สูง ประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับต้นนี้แล้วก็มีมะพร้าวไฟนะครับมะพร้าวไฟ นี่ครับ ผมก็ได้ขนไปบ้างแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวผม ขนไปก่อนนะครับเพื่อน อ่า ขนไปไว้ทางโน้นนะครับ หนักหนักหนัก ส่วนต้นนี้นะครับเป็นมะพร้าวไฟไป เพื่อนผมจะพาเพื่อนๆ ไปด้วยกันนะครับ หนักหน่อย ก็มีมะพร้าว ไปด้วยนะครับ หลุมตรงนี้หลุมหนึ่ง ไปโน่นอีกนะครับขนมาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปลูก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆปลูกนะครับ นี่หลุมหนึ่ง นะครับ หนักพอสมควร ถึงหลุมแล้วนะครับ หนักหนักหนัก นี่ก็ถึงหลุมแล้วนะครับ ไปโน่นนะครับ ปลูกด้วยกันทั้งทั้งหมดนะครับหกหกต้นนะครับ หกต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาปลูกนะครับเดี๋ยวผม ต้องค้นมาให้ครบก่อนนะครับ อ่าเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวค้นมาก่อนนะครับ ค้นมะพร้าวก่อนนะครับค้น ย้ายต้นนะครับไว้ในหลุมนะครับ หนักมากนะครับหนักมาก ครับก็ ย้ายครบแล้วนะครับ หกต้นด้วยกันนะครับวันนี้ ต่อไปเป็น หลุมก็ได้ขุดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะใช้ ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปุ๋ยคอกไม่มีนะครับผมเตรียมแต่ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยชีวภาพคลุกเคล้ากันก่อนนะครับ ไป ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับ ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเตรียมหลุมปลูกนะครับ หลุมของผมนะก็จะขุด สี่สิบเซนติเมตรครับสี่สิบคูณสี่สิบลึกสามสิบเซนติเมตรนะครับ หลุมที่จะปลูกมะพร้าวของเรานะครับ ต่อไปผมก็จะใช้ ปุ๋ยชีวภาพนะครับ หลุมละสอง สองถ้วยนะครับ สองถ้วย กรีดยางนะครับนี่ครับ โรยไปเลยนะครับ โรยใส่หลุมเลย เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ เราไม่ได้เตรียมปุ๋ยคอกมา ผมก็โรยขอบๆนะครับ ขอบๆดินที่เราโกยออกมานะครับ ดินที่เราโกยออกมา ต่อไปก็ผมจะ คลุกเคล้ากันนะครับ โดยใช้จอบนะครับใช้จอบคลุกเคล้ากัน ใส่ปุ๋ยให้เขามีธาตุอาหารบ้างนะครับ เราไม่มีปุ๋ยคอกนะครับก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกหลุมนะครับ อ่าต่อไป ผมจะพาเพื่อนๆนะปลูกนะครับ ปลูกต้นแรกเลยนะครับ ปลูกต้นแรกเลย ลงหลุมไปเลยนะครับ ปลูกต้นแรกเลยนะครับฉีกถุงไปเลย ล้อมมาไม่รู้จะแตกไหมถุง อ่า ใส่ไปเลย หนักนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาถุงออกก่อนนะครับ ไม้ มะพร้าวล้อมมานะครับผมว่าน่าจะแตกนะเบ้านะครับเพราะดินเขายังไม่แน่นนะครับผมรีบเอามาปลูกนะครับ รีบเอามาปลูกเพราะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับเพื่อนๆนะ เราต้องรีบปลูกให้ทันฤดูฝนนะครับ เพราะเราปลูกเราไม่ได้ รดน้ำนะครับ เราปลูกเราไม่มีระบบน้ำนะครับ ผมก็จะ ยกใส่เลยนะครับ หันทิศทางครับ หันทิศทางนิดนึง เบ้าแตกนะครับเพื่อนๆเบ้าแตก เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับอีกนิดเดียว รากเขา ก็ออกเยอะแล้วครับ แต่คิดว่า ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะ หาทิศทางนะครับ ผมจะเอ็นนิดเดียวนะครับ ผมจะไม่ปลูกตรงนะผมจะ เอียงครับไม่ถึงสี่สิบห้าองศานะครับ เดี๋ยว ผมจะเอียงประมาณ อ่ะเอาเป็นว่าเอาสี่สิบองศาแล้วกันนะครับเอียงเล็กน้อยนะครับ ผมจะเอียงเล็กน้อย ต่อไปก็ ผมเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ใช้ ปุ๋ยชีวภาพแล้วนะครับ โรยไว้ในหน้าดิน ต่อไปเราก็ถมนะครับ เราถมก็ได้มีปุ๋ยชีวภาพผสมปนกันไปด้วยนะครับ ที่ผม ได้โรยไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้นะครับ ก็เอียงเล็กน้อยนะครับ เอียงเล็กน้อย เดี๋ยวเอา ไม้มาตอก ยันไว้นะครับ ต้นนี้ลูกเขาสลัดออกแล้วนะครับ เขาสลัดลูกเขาออกแล้วนะครับ เหลือแต่ลำต้นนะครับ เลยไม่ต้องโผล่ออกนะครับ เขา สลัดลูกแล้ว เหยียบให้แน่นนะครับ ผมจะเอียง เล็กน้อยนะครับ เอียงเล็กน้อย แล้วผมจะเอา ไม้มาตอก มัดเชือกไว้อีกนะครับ ตอนนี้ก็เอียงเล็กน้อยครับ เอียงไปตะวัน ออกนะครับ ก็ เสร็จประมาณเท่านี้นะครับต้นแรกนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ต่อไปก็เป็นต้นที่สองที่สาม อยู่โน่นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมรีบปลูกนะครับฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับ อ่าก็ได้ปลูกให้เพื่อนๆนะครับดูต้นแรกก็ปลูกเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็ยังอีก ห้าต้นนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูนะครับ อ่าคือขั้นตอน ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่ารดน้ำนะครับ ปลูกมะพร้าวเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับ มะพร้าวที่ผมปลูกนะครับ ก็ปลูกเสร็จนะครับวันนี้หกต้นนะครับ ก็ รดน้ำอย่างดีนะครับ ค้ำ ตอกไม้ค้ำอย่างดีนะครับ ความเอียงนะครับก็เอียงไปทางทิศตะวัน ตะวันออกนะครับก็เอียงอยู่ที่ ผมจะเอียงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศานะครับ เอียงเอียงเล็กน้อยนะครับ ก็ความห่างก็ ห้าหกเมตรนะครับประมาณหกเมตรนะครับ ความห่างของผมแถวเดียวนะครับ การขุดหลุมของผมก็ขุดหลุม กว้างสี่สิบคูณสี่สิบนะครับลึกสามสิบนะครับ ก็รองพื้นด้วยปุ๋ยชีวภาพสองถ้วยนะครับ สองถ้วย คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็เอามะพร้าวลงหลุมนะครับ เอามะพร้าวลงหลุมก็กลบได้เลยนะครับ ก็เอียงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ แบบนี้นะครับถ้าเป็นไม้ใหญ่นะไม้มะพร้าวใหญ่นะครับมะพร้าวใหญ่ต้องตอกไม้ค้ำด้วยนะครับ กลัวเขาจะล้มนะครับเพราะเขาโตเขารากยังไม่จับยังไม่เดินดีนะครับต่อไปเรามาดู ต้นไม้ต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็ต้นเล็กหน่อยนะครับ ก็ถ้าเขาเอียงเหมือนกันนะครับเอียงเหมือนกันถ้าต้นไหนที่เขายังไม่สลัดลูกนะครับเราก็ให้โผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อเขาจะได้รับแสงนะครับปรุงอาหารของเขานะครับ เขาให้เขาสลัดเองนะครับผมก็เอียงสี่สิบห้าองศาเหมือนกันนะครับต้นนี้ครับต้นที่สองต้นที่สาม ต้นที่สามอาการน่าเป็นห่วงนะครับ เป็นมะพร้าวไฟนะครับ ก็เอียงเหมือนกันครับ ก็ค้ำอย่างดี ก็มีโพ ลูกออกมานะครับ ก็มัดค้ำไว้อย่างดีนะครับ น่าเป็นห่วงครับต้นนี้อ่อนแอมากนะครับ ไปต้นต่อไป ก็เป็นมะพร้าวกะทินะครับ มะพร้าวทำแกงนี่ก็มะพร้าวไฟเหมือนกันนะครับ มะพร้าวไฟเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สวยเลยนะครับ ฟอร์มสวยนะครับ ค้ำอย่างดีนะครับ มีเอียงสิบห้าเอียงสี่สิบห้าองศาเหมือนกัน แล้วก็มีโผล่นะครับโผล่ โผล่ลูกมะพร้าวให้รับแสงด้วยครับ เพื่อปรุงอาหารนะครับ เอียง ทางไปทางทิศตะวันออกนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เขาโตแล้วเขาสลัดลูกนะครับ ก็ไม่มีลูกนะฮะ สลัดออก ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ สลัดลูกแล้วโตสวยงามนะครับ ก็มาปลูกที่ สวนไร่นะครับ ไร่ยางพาราผสมกับ ไม้ป่านะครับ ก็มีไม้ป่านะครับแถวนี้เป็นไม้ป่า นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ นะครับ ขออำลาจบกันนะครับ วันนี้ก็มาทั้ง มาแต่เช้านะครับ ก็ปลูกได้นะครับ ทั้งขุดหลุมทั้งขนนะครับ ก็ได้ประมาณอ่า อ่า หกต้นนะครับ วันนี้หกต้น ก็คิดว่าจะปลูกไว้ เวลาโตขึ้นเราจะได้มีมะพร้าวแกงนะครับอ่าส่วนมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยแล้วก็ปลูกกับที่นานะครับ นี่เรามาปลูกที่ไร่เป็นมะพร้าวแกงนะครับ เอาไว้ทำแกงกันนะครับ สวัสดีครับ